พ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว เห็ดมันปูพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วจ้า นี่ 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 พ้ออีกแล้วจ้า นี่ อย่าส่ายกล้องแฮงติล่ะลูก อุ้ย หม่องนี้ดอกใหญ่เลย อวบๆ เลยนี่ เห็นบ่นี่ อวบๆ คัก มีจักดอกนี่ สามดอก ยุงก็หลายเพราะยุงเด้พี่น้อง เก็บไป เดี๋ยวฝากทางก็มี หลายอย่าส่ายกล้องแฮงเด้อ ส่ายค่อยๆ ส่าย อย่าส่ายกล้องแฮง มันสินี่มา ดอกหนึ่งดอกบานๆ เลย โอ้ย พาพี่น้องหากินข้างทาง นี่ มาเบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ มื้อวานนี่ก็มาเด้จ้ะ หม่องนี้บ่เห็น โอ้ย ฝนตกถืกเนี่ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาวอวบๆ เพีย เจออีกแล้วกอหนึ่ง กลุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย กลุ่มหนึ่งจ้า เอาอีกแล้ว เมื่อกี้เก็บมาทางนั้น ย่างมาก็เห็นอีก เอา เอิ้นเอาคู่มาใส่ลูก เอา ใส่คู่ พุ้น เฮาต้องย่างไปเทิงพุ้น เก็บเห็ดนำกันเด้อจ้ะ ดอกสวยๆ เลย ขาแหม ขาอวบๆ เลยจ้ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ สามดอก อวบ อุ้ย ขาเพิ่นแม่น ขาใหญ่ขนาด เนี่ย ข้างหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ใช่ละ นี่ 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 อุ้ย สามดอกนี่พี่น้อง สามดอกเลยหม่องนี้ สี่ดอกไหม สี่ดอก มีเก็บกล่องนี่นะจ๊ะ นี่ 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 เจออีกแล้วจ้า เห็ดมันปูจ้าพี่น้อง นี่ สมกับการรอคอยจ้าพี่น้อง นี่ ดอกน้อยๆ จุ่มไว้ก่อน หลาย เห็ดกอแดงพี่น้อง คันแม่นบ้านเฮาก็สิเอิ้นเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากคือเห็ดกอแดงบุ คันแม่นบ้านเฮานี่พี่น้อง แต่มันเป็นเห็ดแดงนี่จ้ะ นี่ กินได้ สองดอกเลยซ้อนกัน สีงัดงัด สีงัดงัด โอ้ โอ้ โอ้ย ขาขาว งาม วางไว้ก่อน อวบๆ อ่อนๆ เลยนี่ อุ้ย เป็นแต่แกงแซ่บแท้ หวานๆ เลยใหม่ๆ พี่น้องเนี่ย ขาขาวขาวพุ้นน่ะ ขาขาวงามดีให้พุ้นน่ะ ดอกใหญ่พร้อมนี่ ดอกนี่ เอาไว้นี่ก่อน พู้นข้างหน้าก็มีพี่น้อง พู้น อุ้ย นี่ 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 ก็บ่แม่น นี่ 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 ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหม งามอีหลีนี่ เห็ดป่านี่คืองามแท้เนาะ พุ้นดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ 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 ลม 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 นี่จ้ะ